ต่อไปเชิญเลยครับดูหน้าคุณแม่ก่อนนะครับว่าใช่แม่เราหรือเปล่า ใช่แม่เราหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ลูกเราไหมครับใช่เอาไปเลย
ลูกชายชื่ออะไรครับ
ชื่อแมมมอสครับ
อะไรนะ
ชื่อเล่นชื่อแมมมอสครับ
แมมมอสน้องแมมมอส
อายุ 14 ปี
อายุ 14
ครับ
ตอนนี้สูงเท่าไหร่นะฮะ
190ครับ
โอ้สูงกว่ากวินอีก
ครับสูงกว่ากัน
นี่ก็มีสิทธิ์จะถึง200ได้ไหม2 เมตร <laughs>
ก็ จะ 195ก่อนแล้วถึงจะเล่นเวทนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ถ้าเล่นแล้วกล้ามถ้าเล่นกล้ามเนื้อแล้วมันจะไม่สูงขึ้นแล้วก็
อ๋อ
จะขอ195ก่อนแล้วก็จะออกกล้ามเนื้อนะครับ
ก็ตอนนี้เล่นอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ให้อะคาเดมี่เรือสันที่ขอนแก่นนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
เล่นบอลกรมพละอะไรนี่ด้วยไหมฮะ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีครับกรมละ
อ๋อเหรอฮะ
ครับมีแต่อบจนะครับ
อ๋อก็เล่นบอลต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมครับ
โอ้นี่เป้าหมายครับคุณพ่อเป้าหมาย
เป้าหมายก็แล้วแต่ลูกครับไม่ได้กดดัน
ก็คือไปเป็นนักวอลเลย์ไหมครับเป้าหมาย <laughs> ต้องเป็นนักบอลนะฮะ
ครับผม
นักบอลทีมชาติเท่านั้น อ๋อคนนี้ที่มาแทนกวินวันนี้คือเป็นงานของกวิน
ครับ
มาพบปะกวินครับวันนี้เป็นครับเจอพี่ตองแล้วเป็นไงครับ
ก็
โอเค
พี่เขาเท่ดีครับ
เท่ดี บินได้เหมือนพี่ตองไหมเห็นสูงๆเงี้ย
สุดยอด
ยังไม่ได้เท่าไหร่ครับ
เหรอ
ต้องฝึกฝนอีก
ก็ถือว่ากำลังฝึกหัดให้ไปเองพี่กวิน
ครับผม
ครับ อันนี้13ร้อยเท่าไหร่ครับ183แต่คนนี้ครับ เก่งเท่าไหร่ครับเก่ง
186 186
186 น้อง
อันนี้ 190
190แต่อายุ 14
น้อง 14อ่ะ
เดี๋ยวขอคุณหน่อย ครับเดี๋ยวคุณพ่อจะสาธิต การเหินของน้องครับ
ลูกชายเรียบร้อยนะครับคุณแม่เข้าหรือไม่เข้าหรือไม่คุณแม่กิ้งเป็นโบลิ่งเลย คู่ต่อไปครับเอาเลย ไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลย